คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงมีหมื่นล้าน บทที่ แปด คิดแบบคนรวย จงมองหาทุกโอกาส เงินนั้นหายาก เราไม่มีความสามารถหรอก หรือคนอย่างฉันทำงานหนักแค่ไหนก็ได้เงินแค่นี้แหละ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่พร่ำบอกกับตัวเองแบบนี้เสมอ หากคำตอบของคุณคือ ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่สิงอยู่ในหัวฉันมานาน ให้นำความคิดแบบนี้ออกไปจากหัวให้เร็วที่สุด เพราะนั่นไม่ใช่ความคิดที่จะทำให้คุณมีเงินมากกว่านี้ได้เลย ซูซี่ ออแมน ที่ปรึกษาทางการเงินระดับโลก เจ้าของผลงานหนังสือสอนบริหารการเงินชื่อดัง ได้แนะวิธีคิดแบบคนรวยว่า เราต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ อย่ามองว่าเงินเป็นของหายาก อย่ามองว่าตนเองหาเงินมากๆไม่ได้ อย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง แต่จงมองว่า โลกนี้อยากให้เงินคุณมากกว่านี้อีกหลายเท่า ใช่แล้ว แท้จริงแล้วโลกใบนี้อยากให้คุณได้เงินมากกว่าที่คุณได้รับเสมอ เพียงแต่บางครั้งโลกก็ไม่รู้จะส่งเงินก้อนใหญ่ให้เราได้รับอย่างไร เพราะตัวเราเองที่ปิดกั้นไว้ เพราะไม่คิดแม้จะต่อสู้ ไม่คิดจะไขว่คว้า ไม่เปิดโอกาสให้ความสำเร็จไหลมา บางคนกลับเลือกที่จะนั่งรอโชคชะตา วงเล็บที่ไม่มีจริง หรือขี้เกียจแทนที่จะขยันมากขึ้น ทำงานให้ดีที่สุดเพื่อเลื่อนขั้น เพื่อเพิ่มเงินเดือน หรือมีรายได้มากขึ้น หรือเลือกที่จะใช้จ่ายแบบเกินตัว แทนที่จะประหยัดแล้วใช้เงินเท่าที่จำเป็น โปรดคิดทบทวนให้ดีว่าทุกวันนี้เราเปิดโอกาสให้โลกมอบความสำเร็จและเงินเพิ่มให้เราหรือไม่ หรือเรากำลังลดความสำเร็จและกำลังลดเงินตัวเองที่มีหรือไม่ คิดดีๆ นับแต่นี้ไปได้เวลาคิดใหม่ หากอยากจะเพิ่มความสำเร็จและมีเงินที่มากขึ้นในชีวิต จงมองหาทุกโอกาสที่จะเพิ่มความสำเร็จ ได้เงินเพิ่ม และตามด้วยการกระทำเพิ่มเติม ที่จะนำเงินมาสู่ชีวิตให้มากขึ้น ไม่ว่าทำธุรกิจที่เพิ่มเงินได้หลายช่องทาง การประหยัดใช้เท่าที่จำเป็น ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยลงเพื่อเพิ่มเงินเก็บ หรือไม่ก็หางานที่เหมาะสมกับความเก่งและความสามารถพิเศษของคุณ หลายคนทำงานไม่ตรงกับพรสวรรค์ที่ตัวเองมี ลองมองหาดู เริ่มจากรายได้พิเศษ ทำไปจนมีมูลค่าขึ้นมา ซึ่งอาจจะมากกว่าเงินที่คุณได้ในปัจจุบันนี้หลายเท่าก็เป็นได้ โอกาสแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่ง เปิดให้เราเสมอ เพียงแต่เราต้องหาให้เจอ เราต้องเปิดโอกาสให้ความสำเร็จและความมั่งคั่งไหลมาสู่เรามากขึ้น เป็นหลักคิดที่มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์พกติดตัวเสมอ เขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรได้เงินมากกว่านี้ เขามีแต่พุ่งตัวไปยังโอกาสที่จะทำให้โลกนี้นำเงินมามอบให้เขา และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้เขาจึงได้เป็นถึงเจ้าพ่อธุรกิจระดับโลก และสุดท้ายได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เพียงแค่ถอดความคิดเดิมๆ ที่ถ่วงและปิดทางความร่ำรวยออกไป ทำตัวเองให้พร้อมรับความสำเร็จและเงินที่มากขึ้น แล้วเริ่มต้นคิดบวก แบบคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก คุณก็จะได้รับโอกาสเยี่ยมๆ ที่จะมีเงินมากขึ้นแล้ว แจ็คหม่า มังกรผู้พลิกโลกด้วยอาลีบาบา เขาเชื่อว่าคนที่ล้มเหลวในชีวิตมักจะมาจากสี่สาเหตุใหญ่ๆด้วยกัน คือ หนึ่ง มองไม่เห็นโอกาส สอง ดูถูกโอกาส สาม ขาดความเข้าใจ สี่ ลงมือช้าเกินไป และไม่อดทนพยายามจริง ทั้งสี่ข้อคือตัวการสำคัญที่แยกคนประสบความสำเร็จและคนล้มเหลวออกจากกัน แต่ทุกโอกาสที่เข้ามาไม่ใช่โอกาสดีเสมอไป ต้องมองให้ทะลุและเลือกโอกาสให้เป็นด้วย วอร์เรน บัฟเฟตต์ กูรูทางธุรกิจและการลงทุนระดับโลก ชอบเปรียบเทียบแนวทางและโอกาสในการลงทุนของเขากับเรื่องของเบสบอลอยู่เสมอ จงอย่าตีบอลทุกลูกที่ขว้างมาเป็นอันขาด ซึ่งเขาแนะนำว่า จงอดทนแล้วปล่อยให้ลูกบอลที่ขว้างมานั้นผ่านไป ให้เฝ้ารอเฉพาะลูกสวยๆ ตีง่ายๆ ที่ถูกขว้างมาแล้วค่อยตี หมายถึงมองหาโอกาสที่ดีที่สุดแล้วทำสิ่งนั้นให้เต็มแรง สำหรับแจ็คหม่า ผู้สร้างอาลีบาบา ตำนานโลกธุรกิจยุคใหม่ บอกว่า โอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นคือโอกาสอย่างแท้จริง บทเรียนทางธุรกิจบทหนึ่งของอาลีบาบาที่กลายเป็นบทเรียนทางธุรกิจที่ใช้สอนกันในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก ที่แจ็คหม่าเอาชนะทั้งสี่ข้อแห่งความล้มเหลวนี้ สร้างโอกาสและใช้โอกาสเป็น พลิกขึ้นนำคู่แข่งจนหายไปกับตา หลายคนทั่วโลกเรียกว่า ความสำเร็จสุดมหัศจรรย์ของวันคนโสด หรือที่รู้จักกันในนาม วันคนโสด สิบเอ็ดดอทสิบเอ็ด มาจากแนวคิดของการสร้างโอกาสจากสิ่งที่อยู่รอบตัว เป็นหนึ่งในสุดยอดวิสัยทัศน์ที่ทำให้อาลีบาบาเอาชนะวันช้อปปิ้งที่สำคัญที่สุดในโลกตะวันตก อย่าง Black Friday ไปได้อย่างขาดลอย ที่มาของความสำเร็จสุดมหัศจรรย์อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ในการหาช่องทางการตลาดใหม่ แทนที่จะใช้วันสำคัญที่มีอยู่แล้ว แจ็คหม่าเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตัวเขายินดีจะทิ้งความคิดดีๆ แต่มีคนทำอยู่ก่อน เพื่อใช้พลังงานกับความคิดใหม่ที่ยังไม่มีใครลองทำ และถ้าเขามองว่าเป็นโอกาส เขาจะลงมือทำทันที และลงมือทำแบบสุดแรงเกิด ไม่มีถอย จนกว่าจะรู้แพ้ รู้ชนะด้วย แจ็คหม่ามองเห็นโอกาสทองจากการช่างสังเกตว่า จากวันคนโสดของจีน ถือเป็นวันที่ระลึกถึงความโสด เป็นวันที่หนุ่มสาวสารภาพรัก และมักซื้อของให้คนที่แอบชอบ และเป็นวันครบรอบการคบหากันของหลายๆคู่ เป็นช่องทางการตลาดที่ใหญ่มาก ที่ยังไม่เคยถูกหยิบมาเล่นเลย ตรงกับแนวคิดของเขา ถ้ายังไม่มีคนทำ เขาจะทำทันที ขณะที่การวิเคราะห์พฤติกรรมจากฐานข้อมูล Big Data ทั้งหมด พบกุญแจสำคัญว่าสินค้าหลายชนิดมักขายดีเป็นพิเศษในวันคนโสด เช่น ชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่จะขายดีมาก ในมณฑลไม่ติดทะเลของจีน เพราะผู้ชายจะซื้อเป็นของขวัญให้คนรัก แทนคำสัญญาว่าจะพาไปทะเลในอนาคต หรือซื้อ ไอโฟน ห้า ที่เป็นของขวัญยอดนิยมที่สุดที่ให้กับคนรัก แจ็คหม่าเชื่อว่าโอกาสทองแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ครั้งแรกในปีคศสองพันสิบสอง มียอดขายในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มากกว่าช่วงเวลาปกติถึง สิบ เท่า หลังจากความสำเร็จทางการตลาดในวัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด จากการวิเคราะห์ข้อมูล ปัจจุบันวันคนโสดของอาลีบาบาเป็นมากกว่ามหกรรมลดราคาสินค้า แต่เป็นขุมทรัพย์ของอาลีบาบา ทั้งนี้มาจากการที่แจ็คหม่าเชื่อว่า โอกาสและเงินมากมายมีอยู่รอบตัว อยู่ที่คุณจะเห็นโอกาสและใช้โอกาสนั้นเป็นหรือไม่